จัดเอเลยจัดเอเลย
ดัดเดได้
จัดเอได้
ดัดหนึ่ง
ดัดหนึ่ง
โอ้ยผมตาย
โอ้ยผมตาย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวทำไมแหลกจังวะแหลกจังวะ เทนเทนไอ้เป็ดเป็ดหลัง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 เราหลังเราหลังเรา กองเหลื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 องไปเรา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 
Contact with enemy. Enemy contact.
บนบนบน L เพชรบน L บนบนบน L เพชรบน L ไอ้บนไว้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 
โอ้ยมันไหว
เป็ดต้องออกเป็ดเป็ดต้องออกต้องออกต้องออกแล้วโคโคเพื่อนเลยต้องเพื่อนเลยต้องออก
เฮ้ย สวยพี่โคตรโหด
สวยพี่โคตรโหด
โคตรโหดกระโดดเป่าไปบีนะ
ไปบีดีกว่าไปบีดีกว่า
ตักหนึ่ง
ไอ้อยู่อยู่ไอ้อยู่อยู่ช่วยช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
เจ็บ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 
เจ็บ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 
สวยสวยสวย กลางเราหลุดปะ
น่าจะไปเบสเราเพื่อน
หลุดปะ
เพื่อนเราวิ่งมาเบสมัน
โอเคแตกหมด
ตัววิ่งไปฟันเลย ตัววิ่งไปฟันเลย
ไม่โดน
ไม่แตกไม่แตก
แตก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 
เก็บบอมละ
เอาเอเลยเอเลยเอาเอเลยเขาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ตายตายตาย
ตายตายตาย
กำลังเข้าไปพี่
เชื่อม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 เพชร เพชร
เชื่อมดัก
เชื่อมเอเชื่อมเอเชื่อมเอ
บังบอม
วางเลยวางเลยมาแล้วเพชรมาแล้วเพชร มีมีมากำลัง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 มา ไปแล้วเกิดสองตัวเกิดสองตัวเกิดสองตัวนะสองตัวนะ เชื่อมตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอเคแล้วเกิดเพชรเพชร
เพื่อนมันจะเอาระเบิดไปเอทำไม นั่น
ฐานเราหลุดนะ
ฐานเราหลุดนะ
เพชรมีตัวเพชร
หน้าเขาเอ
ตัวเพชร มันอยู่เชื่อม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 
ไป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 
ไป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 
มันไล่ผม
มันไล่ผม
ว้าว
ว้าว
บนบนบน
เขาหยุดหยุดหาเขาฐานเขาเบ็ดเขา
หยุดหาเขาฐานเขาเบ็ดเขา
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เสียงซ้ายมาหัวหน้า
เฮ้ยไม่แตกเฮ้ยไม่แตก
สวย
สวย
วิ่งแตกเฉย
วิ่งแตกเฉย
เฮ้ยลูกซองมาเชื่อมเชื่อมหลุดนะ
กว่าจะโดน ตาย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 
ตาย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 
เนี่ยโดนได้ยังไม่รู้
อืมฝั่งนึงคนไทยสองคน
ก็บอก attack B อ่ะ
ก็บอก attack B อ่ะ
เฮ้ย
เฮียเฮ้ย
โอ้โหระเบิดสูตร
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
อุ้ยเพื่อนเคลียร์ให้
ยกยกบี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 
โอ้
โอ้โหโอ้โหกลางวิ่งนะกลางวิ่งนะ
รอยิงกลาง
รอยิงกลาง
ยางมา
ตาย
ตาย
บีเย้าทีม
บีเย้าทีม
มันเอาบอมไปด้วย
มันเอาบอม
ระวังระเบิดสูตรนะพี่
ระวังระเบิดสูตรนะพี่
เฮ้ยพี่
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหลัง
ไปยิงนี่อยู่
โอ้โหไม่ทัน
โอ้โหไม่ทัน
มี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 เอ้ยยาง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 ไหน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 
เฮ้ย
อุ้ยมันอ้อม
หันหลังเลยรู้ไหม
อ้อมหลังพี่เพชร
หันหลังพอดีเลยอะ คือจะเปลี่ยนพี่พอดูให้หน่อยนะ
วางเลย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 ขึ้นโบกี้คนหนึ่งขึ้นโบกี้คนหนึ่งขึ้นโบกี้คนหนึ่ง
โบกี้มี
อยู่โบกี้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 
เชี่ยละ
โอ้โหผมแตกบ้านเรา
ผมแตกบ้านเรา
โอ้โหหลัง
ไม่แตกว่ะไม่แตกว่ะ
Lost that round, but it's not over yet.
ไปเหมือนเดิมไปเหมือนเดิม
ต้องสไน วางเลยดูให้
วางเลยดูให้
เฮ้ย
เฮ้ย
โบกี้โบกี้
ตัวนึงโอ้โหดูหน้าต่างอยู่มันขึ้นมาโคตรเร็ว แล้วก็บ้านไม้ตัวนึงเป็นเรา
โอเค
มาละสวยแตก อีกตัวของหน้าเสียง
สวย
ตัวน่าจะในโบกี้มันเล่น นะ ในโบกี้
เฮ้ยไอไอบีมาบีมาไอบีมาบีมา
ที่ผ่านแล้วกำลังไปพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกลางมา โอ้โหไม่ใช่ตันในนี่ว่ากลางมา
อืม sniper แตก
ในแตก
เข้า A เปล่า
วิ่งไป B แล้ว มันเล่นบ้านไม้อ่ะ
อุ้ยเจ็บพี่พศ snipe มันมีจุด มันมี snipe ไกลๆอยู่ฐานเขาอ่ะ
หน้าเก็บห้า เก็บห้าเอาเอส
snipe อยู่ฐานเขาอ่ะอยู่แดงอ่ะ
อยู่
ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำอ่ะ
เอาไป A อ่ะ
เอาวาง
เอาไปเอ
น่าอยู่เบียดเรา
น่าอยู่เบียดเรา
วางเปิดด้วย
ว้าว ว้าว
ระเบิดมาบีระเบิดมาบี เอ้ยบีบีบีโยกมาบีบีโยกมาโยกมา
เครื่องเอาไป
คงบีนะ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  อุ้ยสองตัวอุ้ยสองตัวอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
โอเคเลยคงบีคงบีเลยคงบีคงบีเลยคงบี ออกอย่างเนี่ยเฮ้ยอย่างเนี่ยเฮ้ย เพื่อนเช็คยางอยู่เพื่อนเช็คยางอยู่
เฮ้ย
อุ้ยไม่แตก
Finish it.
อือหือยิงไม่โดน
Enemy in sight.
เอ้ย
เจ
เพื่อนมันแม่นเว้ย
Work. The next round.
ไม่ได้นะไม่ได้นะจะแย่ง เอ็ม วี พี ไม่ได้นะไม่ได้นะ
แตกหนึ่ง
เอ้าไอเชี่ยระเบิดไอเชี่ยระเบิด ระเบิดสูตรระเบิดสูตร
อุ้ยโอ้อยู่นี่
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
บีเลย
เอมันหลุดตัวหนึ่งอะ
เอมันหลุดตัวหนึ่งอะ
สวยพี่
เออเพื่อนสวย
น่าจะ เอ อยู่สองแล้วแหละ
น่าจะ เอ อยู่สองแล้วแหละ
พี่ดูแล้วเราเดี๋ยวเผื่อโดนดัก
เฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเพชรโอ้ยเพชรโดนต่อยเพชรโดนต่อย
อุตส่าห์โดดเช็ค รู้ทัน
เฮ้ยมันวางไงเลยวะมันวางไงเลยวะ
ไงหัวหน้าบี
ยังเงียบเงียบยังยังไม่มายังไม่มายังไม่มายังอยู่อยู่โคงอยู่เลยอยู่โคงอยู่เลย โยมมังกรได้เพชรโยมมังกรได้เพชร
ไม่เอโดน
ไม่โดนโอเค
ไม่โดน
โอเค
ยิงไม่โดนนะ
อุ้ยบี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 สองตัวบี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 สองตัว โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยบีหมดเลยอ่ะบีหมดเลยอ่ะ ระวังยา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 งมันอยู่บีมันอยู่บีบีหมดเลยมันอยู่บีบีหมดเลยสองตัว สวยสวย เอ้ยอยู่ยางยางยางอยู่ยางยางยางเสียงเสียง
ใช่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 
เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวไอ้เหี้ย เกือบห้าแล้วไหมล่ะ สวยครับ
เกือบห้า อ้าว หนูขอโทษที่เยี่ยม
เอาเอ็ม วี พี เฉย
เดี๋ยวเพื่อน
แตะหนึ่ง
บีเขาได้ปะ
เข้าได้มั้ง แตะอีกหนึ่ง พี่ตัวพี่ตัว
ไม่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 
แตก
สวยครับ
สวยครับ
Get ready for the next round.
แตะหนึ่ง
Lost the bomb.
บีมีตัวเดียวอะเขาบีไม่ได้ เพื่อนบอกว่าเมื่อกี้เอ่อสันดันนะเอทันเอทันเอทัน
โอ้ผมแตกว่ะ
โอเคโอเค ไอ้น้องชาย
ครับพี่
ไอ้ดักไอ้ไอ้เอทันหน่อยว่าเอทันจะวิ่งกันสองตัว
อ๋อโอเค
เพื่อนบอกมา ไอ้เลเซอร์เลเซอร์ใครวะเอทันอ่ะ
ผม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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
แตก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 เอทันแตก
แตก
เฮ้ยมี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 ยูบี
บีตัวเดียวนะ
เอามันเอามันเพื่อนโอ้ยนิดเดียวเองเข้าตลาดดีเลยนะ
สวยมีแทงครับ
โอ้ยเนี่ยคือว่า
โอ้ยโหระเบิดโอ้ย
โยกก่อนโยกก่อน
มันตัวเดียวพี่สู้ๆซัสไนกลางเมื่อกี้พี่วิ่งผ่านไปเลย
เขาเลย
สไนกลางใช่ไหมเอาไปไปปีแล้วเดี๋ยว
สไนเขาอยู่ฐานครับ
มาเดี๋ยวผมเปิดให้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 
อยู่ซ้ายซ้ายพี่ปะ
โดนนะโดนนะโดนนะ
อยู่อยู่สายสายเกิดมันสไนด์สไนด์ วิ่งไปกลาง กลางมาแล้ว
สวยครับ
Nice work. Get ready for the next round.
เฮ้ยมา
มาไหน
ตลาดตลาดโอ้โหบีบีสองตัวบีสองตัวสามอ่ะ
กำลังไป
สามตัวเลย
ครับพี่ ตายตายพี่พี่เข้าเลยเอ้ยพี่รีเลือกก่อนเดี๋ยวผมคุมให้คุมให้
เพื่อนโดนกลางนะ
กลางมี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 
โดนแฟ
มาแล้วมาแล้ว
อือโดนสตันโทษพี่
อืม
สตัน
ซ้อนกันดีจริงเลยวะ เอ้เงียบๆนะบีระวังนะ
เชื่อมเอยังไม่เข้าดูดูให้อยู่ เหมือนจะ B นะ A ไม่ยอมเข้า
ไอ้มีมีมีตลาดตลาดตลาด อุ้ยสอง
บีแก
โอเคโอเค
ตัวไม่แตก ไม่ต้องดันไม่ต้องดันดักเลยดักแม่งเลย
ดักกลางอยู่นะ
อุ้ยอื้อหือ
เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วหนึ่งตัว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าบีแล้ว
แตกหนึ่ง
สองตัว
อุ้ย
อีกตัวนึงโอ้โหซ้ายเว้ย
เหลือตัวหนึ่ง อยู่บีเลย สวยพี่สวย
สวยครับ
Nice work.
โหดมากครับ
Next round.
มันต้องเข้า A มั่งแล้วจังหวะเนี้ย
อืม ไม่ไว้ใจว่ะ
ผมเล็งเชื่อม A ให้พี่เล็ง
เช็คก่อนเช็คก่อนเออโอเคโอเคโอเค
บันไดเหมือนเดิมไหมพี่ ต้อง A มั่งแล้ว
โตกลางอ่ะ
A A มา A มา เชื่อม A เยอะแตกหนึ่ง
Drop the bomb.
แตกสอง อีกตัวหนึ่งไม่รู้มีป่ะบอมบอมดอกบอมดอก แตกแตกแตก บอมดอก
ไอ้ทันปะ
บอมดอกเชื่อมอ่ะโอเคสวยงามมากครับโหดมากครับ
เจอ
ให้หมดอ่ะเชื่อมอ่ะ <laughs>
รถมาไปไหนอะ
โอ โป